ครับสำนวนก็ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะครับ ก็มีเอกสารจำนวน 18 แฟ้ม เอกสาร 7,900 กว่าหน้าครับ ซึ่งสอบพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องไป 130 ปากครับซึ่งในทางคดีเนี่ยมีผู้กล่าวหา 2 ราย คือตัวสจ.จอยซึ่งเป็นผู้กล่าวหาที่1นะครับแล้วก็เป็นเจ้าที่ตำรวจ ที่เป็นผู้กล่าวโทษอีก1ปากนะครับส่วนผู้ต้องหามี 8 รายครับ มี ผู้ต้องหาที่1 ถึง 7ซึ่งเป็นโกธรกับพวกเนี่ยในล็อตแรก 7 ราย นะครับ ส่วนผู้ต้องหาเพิ่มอีก1รายก็เป็น ผู้สนับสนุนการกระทำผิดซึ่งเราจับกุมในภายหลัง
8 รายนี่ให้การยังไงบ้างครับปฏิเสธ
ทั้ง8รายให้การปฏิเสธครับปฏิเสธครับ
ใน1 ถึง 8 คนที่มีคนหนึ่งเป็นมือยิงนี่เขารับสารภาพไหมคะ
ในเบื้องต้นนะครับในเบื้องต้นในชั้นจับกุมในชั้นสอบสวนในเบื้องต้นนะครับ ที่เขาถูกแจ้งกล่าวหาว่าร่วมกันฆ่าเนี่ยเขาให้การรับสารภาพว่าเขาเป็นผู้ยิงจริง นะครับแต่ว่าหลังจากที่เรารวบรวมพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าพฤติการของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นการ ฆ่าผู้อื่นร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับเราแจ้งข้อหาเพิ่มเติมไปแล้วเขาให้การปฏิเสธครับ
มั่นใจในพยานหลักฐานมากน้อยแค่ไหน
ครับก็ต้องเรียนว่าในจากการที่ทางฝ่ายสืบสวนของกองบังคับการปราบปรามนะครับและทางตำรวจภูธรปราจีนบุรีและตำรวจภูธรภาค2นะครับที่เราร่วมงานกันแล้วก็รวมทั้ง กองพิสูจน์หลักฐานของปราจีนบุรีทางกองพิสูจน์หลักฐานของกองพิสูจน์หลักฐานของภาค2และกองพิสูจน์หลักฐานกลางเนี่ยเราได้ร่วมกันทั้งสืบสวนแล้วก็ ตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเราพบพยานหลักฐานที่ สำคัญหลายประการนะครับทั้งพยานบุคคลทั้งพยานวัตถุนะผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ยก็ เราก็เชื่อว่ายืนยันพฤติการการทำผิดของผู้ต้องหาได้ครับ
ผู้ต้องหาคนที่8ที่บอกว่าให้การช่วยเหลือนี่ให้การช่วยเหลือในเรื่องใดอะคะพฤติการเป็นยังไงอะคะ
พฤติการเนี่ยมีความสัมพันธ์คือผู้ต้องหาที่8เนี่ยเขาเป็นภรรยาของผู้ต้องหาที่1นะครับ
ของนายกอล์ฟ
ครับใช่ครับในขณะเกิดเหตุในก่อนหรือขณะเกิดเหตุเนี่ย เขา เป็นคนรายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ตายที่อยู่นอกบ้าน ในขณะที่ผู้ต้องหาที่1ถึง7ซุ่มรอก่อเหตุอยู่ในบ้านเนี่ย ผู้ต้องหาที่8ที่อยู่ข้างนอกก็รายงานความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ตายนะครับก็ถือว่าอันนี้ก็ถือว่าเข้าหลักเกณฑ์ของเรื่องของการให้ความช่วยเหลือผู้กระทำผิดก่อนหรือกระทำผิดก็เป็นผู้สนับสนุนตามกฎหมายครับ
แสดงว่าสำนวนตอนนี้มี2สำนวนถูกไหมคะ
สำนวนเดียวครับสำนวนเดียว
ก็คือสำนวน
สำนวน
คดีฆ่า
คดีฆ่าเนี่ยแต่ว่า ผู้ต้องหาเนี่ย1ถึง7เนี่ยคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนนะครับส่วนผู้ต้องหาที่8ก็เป็นผู้สนับสนุนครับแต่อยู่ในสำนวนเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ตัวผู้ต้องหาตอนนี้อยู่ย้ายเรือนจำมายังคะย้าย
ครับผู้ต้องหาทั้งหมดตอนนี้อยู่ที่เรือนจำพิเศษผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 7นะครับทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้ทำเรื่องถึง ศาลจังหวัดปราจีนบุรีศาลจังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอโอนการฝากขังจากศาลจังหวัดปราจีนบุรีมายังศาลอาญารัชดานะครับส่วนตัวผู้ต้องหาก็ทำหนังสือขอโอนตัวจากเรือนจำจังหวัดนครนายกมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครนะครับ ส่วนผู้ต้องหาที่ 8 ซึ่งเป็นผู้หญิงที่มีการจับกุมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในความควบคุมที่ทัณฑสถานหญิงกลางครับ
จากสำนวนเนี่ยเราเชื่อว่าผู้ต้องหามีการวางแผนจัดฉากไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับในทางคดีจากการสืบสวนสอบสวนนะครับรวบรวมพยานหลักฐานรวมทั้งพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย บ่งชี้ได้ว่า ผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 7เนี่ยมีการวางแผนไว้ก่อนก่อเหตุ ครับไม่ใช่เหตุทะเลาะวิวาทตามที่ผู้ต้องหาที่ 1 ที่ 2 กล่าวอ้างในชั้นแรกนะครับเรามีหลักฐานยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการเรื่องการทะเลาะวิวาท แต่เป็นการวางแผนก่อเหตุไว้
อันนี้จากการสืบสวนทราบพอทราบไหมคะว่าใครเป็นผู้สั่งการหรือแบบสามารถบ่งชี้ได้เลยว่าเป็นใครเป็นผู้สั่งการ
ในทางคดีนะครับเรามีหลักฐานยืนยันว่าเป็นผู้ต้องหาที่ 1 ถึง 7ร่วมกันครับร่วมกันไม่เป็นร่วมกันก่อเหตุร่วมกันวางแผนก่อเหตุ
มูลเหตุจูงใจคืออะไรอะคะ
มูลเหตุจูงใจนี้ขอสงวนไว้ในสำนวนก่อนครับ คือหลักๆก็เป็นเรื่องการขัดแย้งทางการเมืองครับประเด็นนั้นเลยครับ
ได้สอบคุณธรรมนัสเข้าไปในสำนวนไหมฮะ
ไม่ได้สอบเข้าไปครับ
คนที่อัด ไม่ได้ไปสอบ
ตอนนี้ก็คือสำนวนคดีจบแค่นี้จะมีออกหมายจับเพิ่มหรือใครเพิ่มอีกไหมคะ
ไม่มีอะไรครับสอบสวนถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว
ก็คือผู้ที่เกี่ยวข้องมี8คนแค่นี้
ใช่ครับ
นี่ครบผัดที่เท่าไหร่ฮะส่งให้อัยการมีเวลาอ่าน
ก็มีเวลา1ฝากครับ
หนึ่งฝาก
กับ10 กว่าวันครับ
ถ้าทางอัยการตรวจแล้ว อาจจะให้ต้องสอบเพิ่มอะไรยังมีเวลา
ก็มีเวลาครับมีเวลาเราก็พร้อมอยู่แล้วครับว่าถ้า สำนวนท่านพนักงานอัยการเห็นว่าจะสอบสวนให้สอบสวนเพิ่มเติมประเด็นใดนะก็ถ้าสั่งการมาก็ทางทีมพนักงานสอบสวนก็พร้อม
พี่เนี่ยขออีกนิดนึงหลังจากที่เราส่งสำนวนให้อัยการแล้วขั้นตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่ออะคะ
ก็ทางพนักงานอัยการท่านก็รับสำนวนไว้อาจจะตั้งคณะพิจารณาเนื่องจากเป็นคดีใหญ่ซึ่งมีรายละเอียดของสำนวนมากนะครับ
มีกรอบระยะเวลาไหมคะว่าต้องภายในกี่วันอย่างเงี้ย
ก็ต้องฟ้องภายใน ระยะเวลาควบคุมหรือฝากขังนะครับ ซึ่งฝากขังครั้งสุดท้ายเราครบวันที่6
ก็คือ
มีนา
6 มีนา ก็คือต้องให้ทันให้เสร็จก่อน6 มีนาใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ
ถ้าเกิดว่าเสร็จหลัง6 มีนาแสดงว่าผู้ต้องหาทั้ง8คนก็คือถูกปล่อยตัวแบบนี้ถูกต้องไหมคะ
ครับคือก็ ทางพนักงานคิดว่าทางเราที่ผ่านมาเราก็ แจ้งความคืบหน้าไว้อยู่แล้วนะครับคิดว่าทางพนักงานอัยการคงมีตั้งคณะขึ้นมาพิจารณาสำนวนให้ทันภายในกำหนดฝากขัง เดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้ เชิญเชิญเชิญ โอเคไว้ข้างหลังเหรอ ไปที่เดียวเลยขับไป ไม่ต้องไปหลายคัน
ที่ไหนก็ได้
เดินมาตามเขาแน่